ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแมตช์หลังเกมครับแมตช์หลังเกมที่ไทยได้ประเดิมบอลฟุตบอลชายนะซีเกมนะครับที่เราเจอกับติมอร์เลสเตนะเป็นศึกกีฬาซีเกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่น่าติดตามน่าน่าดูมากเพราะว่าทางทีมชาติไทยเราก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวกันมานานแล้วก็ให้ความสำคัญนะหลายหลายส่วนให้ความสำคัญกับซีเกมซึ่งผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้อยากที่จะกดดันให้ทีมไทยเราได้แชมป์ได้อะไรเพราะว่าผมมองเรียกว่าผมมองผ่านซีเกมเราคือผมคิดว่าซีเกมเนี่ยเป็นแหล่งที่เราจะเห็นดาวรุ่งเด่นๆขึ้นมานะซะมากกว่านะผมจะไม่ไปมองถึงว่าเราต้องได้เหรียญเราต้องได้อะไรนะผมคิดว่าขอแค่ให้ขอแค่ให้ทีมไทยเล่นได้มันเล่นให้มันสอดคล้องเล่นให้มันมีความทีมเวิร์กก็พอแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะแต่ว่านัดนี้ครับที่ไทยเราเจอกับติมอร์เลสเตเนี่ยเรียกได้ว่าไทยเรานี่ฟอร์มครึ่งแรกเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าทางทีมติมอร์เลสเตในครึ่งแรกเนี่ยถือว่าเล่นได้ผิดคาดเหมือนกันเพราะทางทางติมอร์เนี่ยเขาก็ฟิตอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เหมือนกับเขามีความพยายามนะเหมือนกันแต่ว่าไทยเราก็เล่นยากเหมือนกันในช่วงแรกก็บุกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ก็สามารถทำประตูได้นะในนาทีที่สิบสี่ตัดในนาทีที่สี่สิบสี่นะครับจังหวะที่ธนกิจครับโชติเมืองปักนี่คือดาวรุ่งของทีมชาติไทยของเราเลยนะครับแล้วก็เปิดลูกมุมให้ยศกรบุรพาคือกองหน้าดาวรุ่งนะโมงเข้าไปนะครับในนาทีที่สี่สิบสี่ก็เรียกได้ว่านี่เราได้ลูกเซตลูก set piece นะครับเป็นประตูที่ขึ้นนำก่อนในนาทีที่สี่สิบสี่เรียกได้ว่านี่ทางติมอร์เลสเตเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยเขาเล่นดีมากเขาจะมาเสียจังหวะก็ตอนโดนลูกเตะมุมนั่นเองจบครึ่งแรกไปแล้วก็มาที่ครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังไทยก็สามารถยิงประตูขึ้นนำได้นะเป็นเรียกได้ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดีขึ้นเราปรับตัวปรับสภาพได้แล้วก็ยิงติมอร์เลสเตไปเพิ่มเป็นห้าลูกนะครับเพิ่มเป็นห้าประตูนะแล้วก็มาไล่เรียงคนยิงกันเลยครับคนที่ยิงประตูห้าคนนะที่เป็นห้าลูกในครึ่งหลังก็จะมีศิรภพวันดีครับอิกลาครับแล้วก็คาคณะคำยกครับแล้วก็ยศกรครับที่มายิงเพิ่มเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวนะคือยศกรเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆนะทางทีมไทยเราก็เรียกได้ว่าประสานงานแบ่งกันยิงไปเรียกได้ว่ามากหน้าหลายตานะเพิ่มกันห้าลูกในครึ่งหลังรวมสกอร์ทั้งหมดนะไทยสามารถยิงติมอร์เลสเตไปได้ด้วยสกอร์หกต่อหนึ่งครับจบก็สิบนาทีนะเป็นเรียกได้ว่านี่โค้ชวังนี่ก็เราเห็นชัดว่าก็วางแผนมาดีเหมือนกันวางแผนมาดีก็รัดกุมนะรัดกุมอยู่เหมือนกันคือไม่ไม่ได้เรียกได้ว่าไทยเราไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นแต่ว่าทางโค้ชวังก็วางแท็กติกวางแผนอะไรมาค่อนข้างสำหรับผมคือว่าค่อนข้างดีนะผมให้ผ่านนะสำหรับโค้ชวังนะครับในการคุมนักเตะชุดซีเกมนี้นะครับแล้วก็นัดต่อไปครับในการแข่งขันซีเกมนะที่เราจะเราก็จะเจอกับสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ที่วันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะสองพันยี่สิบห้านะคือผมคิดว่านี่ผมก็ผมจะทำตารางฟุตบอลซีเกมให้ทุกคนได้รู้กันเพราะว่ามันดูค่อนข้างดูยากอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะสรุปตารางการแข่งของฟุตบอลซีเกมให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันครับสำหรับทางทีมชาติไทยเนี่ยจะแข่งขันกับสิงคโปร์เนี่ยในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับปีสองพันยี่สิบห้านะแล้วก็ในแข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็ส่วนเวลาสี่โมงเนี่ยจะเป็นคู่เวียดนามกับมาเลเซียนะให้ทุกคนได้ ติดตามกันครับสำหรับศึกมหกรรมกีฬาซีเกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพในสองพันยี่สิบห้านะครับสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ